อ้าย ไอ้ทิด เจ้าซึกเดินละบ่
เออก็ได้7-8 เดือนแล้วละ <laughs>
เอ้าบ่ โอ้ยข้อยก็นึกว่าเจ้าสิบวชซึกเนาะ
โอ้ยที่แรกก็ว่าสิบวชเลยหั่นละ อันขึ้นไปขึ้นมาก็เลยสึก <laughs>
อันบวชดนๆหันมีกระถาอยู่บ่จ้า
โอ้คาถาบ่ เหมือนมันก็มีหลายอยู่หั่นแล้วคาถาหั่น อันที่แน่ๆหั่นเสกถ้วยให้ย่างได้ อยากมึงอยู่บ่สิเฮ็ดให้มึงนี่
สามารถได้ถ้วยย่างได้พุ่นบ่
เออถ้วยย่างได้ผู้แล้ว เอาถ้วยมาสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่
เอาสันโลมุงดูน้องก็อยากเห็น
ไอ้สามารถเสกให้ถ้วยย่างได้เลย
เอาแม่นบ่อ้าย
<laughs> เอาถ้วยย่างมึงดู เอาย่างย่างย่าง
พูดว่ะ
นั่น <laughs> เอาหยุด
เอาถ้วยหยังก็ย่างได้ เอามันก็บ่มีหยังไอ้ทิด
เอาก็ยังว่าคาถาเนาะ <laughs>
เอาเจ้าเฮ็ดจังได๋อ้าย
เอาก็เสกคาถาใส่ให้แล้ว
ปาด
เอา
เสกกระทา เอาเฮ็ดใหม่อีกก็ได้เฮ็ดใหม่ก่อน
เออเอา สิเมืองไม่บอก เอาย่างดูถ้วยหั่น เอาหยุด <laughs>
อุ้ย ปาด <laughs> เจ้าคือเก่งที่ไอ้ทิด
เอาก็ยังว่าคาถาเนาะ
ปิดตะเงือดคักน้อยเนาะ อ้ายซึกออกมาแล้วก็บ่อยากมีครอบมีครัวมีลูกมีเมียได้บ่ บ่แม่นเลือกหลายเพิ่นบ่เลือกหลายระวังถึกบงเด้ ผู้สาวบ้านเฮาหันก็งามหลายอยู่เด้อ้าย บ่คิดมักคิดฮักเด้บ่ หรือว่าบวชดนแล้วลืมหมดแล้วบ่อันใดก็ได้
เออ
รถบ่ปากบ่เว้าเนาะอ้ายแล้วป้ายค่อยเว้าอยู่ผู้เดียว
<laughs> โอ้ยจักสิเว้าหยังเนาะ <laughs>
<laughs>
เว้าบ่เก่งเว้ย
เจ้าคิดหยังอยู่เดี๋ยวนี้อ้ายคือเงียบแท้
เว้ยก็คือกันกับเจ้าหั่นล่ะ
เฮ้ยคิดลามก
เอา
เพิ่งจีบกันมื้อเดียวยังบ่ทันได้แต่งกันกัน คิดไปทุกเทียบนะเจ้าก็ได้อ้าย
โอ้ย วางสั่น โอ้ยบ่แม่นมึงบ่คิดไปผู้เดียวหั่น อันผู้บ่าวบ่ได้เว้าหยังพ่อค่ำอยู่ เจ้าของเราเว้าเองเออเองไปเบิดเอาโลด
เฮ้ย เฮ้ยพ่อใหญ่ก็ได้จักมาตาหง
ว้าย กูก็มาแต่ที่แรกพู้นแล้ว
เว้ย เอาอันใดก็ได้ยินหมดแล้วบ่
เออ
เว้ย
ผู้บ่าวบ่ได้เว้าหยังเจ้าของละคิดไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
อุ๊ยอยากอายเด้บาดนี้
โอ้